เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมา รีวิวเจ้าหม้อแคมปิ้งนะครับนี่นะฮะ นะครับหม้อแคมปิ้งสำหรับใครๆที่สนใจอยู่นะฮะไปเดินทางแคมปิ้งอะไรแต่ผมผมใช้ในบ้านนะครับเจ้าหม้อแคมปิ้งตัวนี้ผมเห็นแล้วผมถูกใจนะฮะเลยซื้อมาใช้ปกตินะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเจ้าเตาแก๊สแคมปิ้งนะครับก็เล็กกระทัดรัดนะฮะผมก็จะประมาณนี้เลยตัวนี้ก็สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับซึ่งผมก็สั่งซื้อออนไลน์มาหาซื้อได้ทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าสองตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเจ้าตัวเตาแก๊สนี่ก่อนนะครับ ก็คือเตาแก๊สเนี่ยมันก็ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับตรงนี้สามารถพับได้นะฮะ ห่อหุ้มมาอย่างเงี้ยนะฮะสามารถพับเก็บได้ประมาณนี้ นะครับค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะครับเนี่ย กำมือถือได้เลยนะครับเนี่ยนะ เนี่ยเล็กเลยนะครับเนี่ยถืออย่างนี้ได้เลยนะครับถืออย่างนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีด้วยนะใช้งานโอเค ตอนนี้ยังไม่เจอปัญหาอะไรใช้มาใช้มาก็หลายเดือนแล้วนะตรงนี้ผมก็ใช้ต้มกาแฟอยู่บ่อยๆนะครับต้มกาแฟมอคค่าพอตบ่อยๆนะครับตัวนี้ นะที่ผมเลือกซื้อตัวนี้นะฮะมันจะมีเป็นแบบบางตัวนะครับที่วาล์วต่อแก๊สตรงนี้มันเชื่อมติดอยู่กับบริเวณตรงนี้เราต่อแก๊สเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วเราก็เปิดแป๊กจุดไฟขึ้นมานะครับ ผมว่ามันค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรถ้าเกิดเกิดการรั่วจากแก๊สในกระป๋องเนี้ยมันอาจจะลามไฟจากตรงนี้เข้ามาต่อกับแก๊สในกระป๋องนี้มันค่อนข้างง่ายนะครับผมก็เลย เอาที่มันแบบค่อนข้าง safe หน่อยก็คือมีสายนะครับแล้วก็เป็นวาล์วห่างออกจากจุดที่เป็นเปลวไฟนะครับนะเดี๋ยวผมลองจุดให้ดูตรงนี้ก็ใช้งานโอเคนะครับใช้มานานแล้วซื้อได้ที่ Big C นะครับ อ่าก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้สาม สามกระป๋องใช้งานได้โอเคนะครับเดี๋ยวมันจะมีบากตรงนี้อยู่นะให้เราสังเกตนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเงี่ยงอยู่นะฮะนะเป็นตัวล็อกเราเอาตรงนี้ทิ่มเข้าไปนะครับในรูอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เนี่ยให้มันตรงกัน แล้วก็บิดอ่าตรงนี้ ได้ยินเสียงไหมฮะ อ่าเดี๋ยวผมปิดก่อน โอเคนะประมาณนี้แล้วก็เปิดแก๊ส แล้วก็จุดไฟอ่าเป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็สาธิตให้ดูผมต้มใช้งานต้มมอคค่าพอตต้มกาแฟบ่อยนะครับลองไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับโอเคจบไปนะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรพกพาง่ายด้วยข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้ ก็สกปรกหน่อยนะครับตรงนี้รอยกาแฟนะครับผมนะผมขี้เกียจล้างนะครับรีวิวไปเลยตรงนี้ก็คือม่านบังลมนะครับใช้งานได้โอเคเลยนะครับบังลมได้นะฮะบังลมมันก็จะทำให้หม้อเราร้อนเร็วขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยฮะอเนกประสงค์ครับผมโอเคจบไปเนาะ ต่อมามาถึงเจ้านี่นะฮะเป็นหม้อแคมปิ้งนะครับยี่ห้อเกชัวนะครับเป็นหม้อแคมปิ้งนะฮะรวมถึงกระทะด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับเจ้าหม้อแคมปิ้งตัวนี้โดยข้างบนตรงนี้จะเป็นยางนะครับอ่าไว้สำหรับหิ้ว นะครับสามารถถือหิ้วได้นะครับโอเคเลย นะครับโดยตรงนี้จะเป็นการล็อกแบบ เนี่ยนะฮะ ล็อกก็คือดึงยางตรงนี้มาเกี่ยวล็อกนะครับโอเคไหม นะครับสะดวกเลย แล้วก็ปลดมันออกไปผมจะให้ดูชั้นบนจะเป็นกระทะอ่า นะครับนี่กระทะร่องรอยผ่านการใช้งานทอดไข่เจียวมาแล้วนะครับ นะทอดนู่นทอดนี่มาแล้วนะครับใช้งานได้โอเคนะฮะด้ามจับค่อนข้างโอเคนะฮะด้ามจับจะเป็นอย่างนี้ ดึงมามันจะเป็นสปริงนะฮะดึงมาปุ๊บมันจะเข้าล็อกนะฮะ อ่าตรงนี้ก็พับเก็บได้โดยการบีบแล้วก็พับเก็บ นะครับนี่ด้านหลังจะเป็นรูปรังผึ้งอย่างนี้นะฮะ นะครับ เราเปิดล็อกมาปุ๊บเราอาจจะทำกับข้าวแล้วเราไปบีบมันอาจจะร่วงได้ ก็เลยต้องมีตัวนี้ฮะเลื่อนมาล็อกทำให้ไม่สามารถบีบได้เมื่อทำข้าวเสร็จต้องการพับเก็บเลื่อนมันกลับมาแล้วก็โอเคนะฮะใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้ก็เยี่ยมเลยนะครับตรงนี้สามารถเทเทอาหารได้ มีร่องเว้าเอาไว้นะครับโอเคดีเลย ต่อมา ก็คือฝาหม้อนะครับฝาหม้อตัวนี้ไม่สามารถเปิดได้ทันทีเนื่องจากมันโดนล็อกโดนล็อกอยู่นะเดี๋ยวผมต้องแกะช้อนส้อมออกมาก่อน ดูช้อนส้อมก่อนช้อนส้อมมีให้สองคู่นะครับพร้อมกับมีดนะฮะเดี๋ยวดูอันนึงแล้วกัน นะจะมีช้อนนะครับใช้ได้นะฮะช้อนเป็นช้อนพลาสติก ก็โอเคพอดีคำอาจจะเล็กกว่าช้อนทั่วๆไปที่เราใช้กินข้าวกัน ช้อนส้อมทั่วไปนะครับ ส้อมก็โอเค นะครับเป็นพลาสติกนะฮะ แล้วก็นี่มีมีดด้วยนะครับก็ความคมก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ามีดจริงๆแต่ก็ พอใช้งานได้สำหรับคนที่ ไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมใช้อยู่บ้านนะฮะใช้ช้อนส้อมปกติเอาละฝาหม้อนะฮะตรงนี้คือฝาหม้อตรงนี้คือหม้อสามารถใช้หุงข้าวอะไรได้นะฮะหรือต้มต้มอะไรก็ว่าไปนะครับปลดล็อกโดยการนะฮะตรงนี้มันจะเป็นล็อกอยู่อย่างเงี้ย เราสามารถง้างปลดล็อก นะฮะมันก็จะเด้งออกมานะครับเลื่อนออกมา ปุ๊บมันจะเป็นด้ามจับนะฮะ เลื่อนออกมานะฮะเป็นด้ามจับ โอเคไหมด้ามจับอย่างนี้ตรงนี้ก็เป็นฝาหม้อเปิดได้ นะฝาหม้อก็ ก็มีรูระบายนะครับอากาศสำหรับเวลาหุงข้าวอะไรเงี้ยต้มผักต้มแกงทำกับข้าวนะฮะก็อเนกประสงค์ใช้ได้นะครับ เปิดมาก็เป็นหม้อข้างในฝาหม้อก็โอเคแข็งแรงมากนะในระดับหนึ่ง หม้อตรงนี้ด้านหลังก็เป็นรังผึ้งตรงนี้ก็มีบอกขนาดความจุ นะครับโดยถ้ามาถึงขีดนี้แล้วก็ ความจุจะประมาณ หนึ่งจุดแปด ลิตรตรงนี้หนึ่งลิตรแล้วก็ห้าร้อยมิลลิลิตรก็คือระดับนี้นะครับข้างในยังไม่หมดนะฮะ ยังมีแก้วนะครับอีกสองใบ นะครับแก้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเล็กแบบแก้วยาดอง <laughs> อันนี้ก็โอเคนะครับตั้งไว้ก่อน ยังไม่หมดครับยังมีจานอีกนะครับตรงนี้ นะใครอยากได้ก็ไปลองหาซื้อดูที่ decathlon นะครับนี่จานนะฮะ นี่ตรงนี้ก็เป็นลายรังผึ้งน่าจะเสริมความแข็งแรงนะครับลายรังผึ้งตรงนี้ เสริมความแข็งแรงให้มันนะฮะ ก็จานนี้ค่อนข้างจะเหมือนจานข้าวหมาหน่อยนะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับใช้กินข้าวก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ นี่มีหูหิ้วให้แขวนด้วยนะฮะ มีหูหิ้วให้แขวนด้วยโอเคเลยนะครับ อ่าหม้อก็ลักษณะประมาณนี้ข้างในก็เคลือบด้วยสารอะไรบางอย่างที่มันทำให้ติดเช่นเดียวกับกระทะ กระทะก็เคลือบด้วยอะไรบางอย่างนะฮะฝาฝาฝาหม้อเนี่ย สามารถปิดหม้อได้สนิทนะฮะ กระทะปิดได้สนิทเช่นกันนี่ ปิดได้สนิทเลยนะครับโอเคเลยนะ ตรงนี้ก็หากเพื่อนๆสนใจไปดูได้ที่ decathlon นะ ที่ decathlon ก็จะมีอะไรแบบเยอะแยะเลยนะให้คือถ้าไปก็เสียตังค์แน่นอนนะบอกได้แค่นี้นะครับอ่าผมก็มาแนะนำประมาณนี้ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะก็ลองไปดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ